สถาบันพัฒนาบุคลากรภาครัฐด้าน Digital หรือ TDGA ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานพัฒนารัฐบาล Digital องค์การมหาชน สพร หรือ DGA ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรและปิดหลักสูตรการอบรมหลักสูตรรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริหารระดับสูง รอสรุ่นที่ เจ็ด มีนายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรและรับฟังการนำเสนอโครงการเชิงบูรณาการเพื่อการพัฒนารัฐบาล Digital จากผู้ผ่านการฝึกอบรม ณ โรงแรมวีกรุงเทพ
ครับก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านผู้บริหารระดับสูงที่ได้เข้ามาอบรมรุ่นที่เจ็ดนี้แล้วก็สำเร็จการศึกษา คิดว่าทุกท่านเนี่ยคงได้นำความรู้ที่ได้มาอบรมไปสู่ภาคปฏิบัติสู่ประโยชน์ในการที่จะทำให้ประชาชนและประเทศชาติเนี่ยมีความเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
หลักสูตรรอสนี้นะครับมีความมุ่งหมายให้กับผู้บริหารระดับสูงสุดขององค์กรได้เข้ามาพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหน่วยงานของตนเองไปสู่การเป็น Digital ได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าหลักสูตรในปีหน้านะครับก็จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นในเรื่องของการรับมือนะครับกับเทคโนโลยีแล้วก็การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ทุกท่านนะครับที่มีความสนใจก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้เข้ามาเรียนรู้นะครับนอกจากนี้เราจะได้รู้จักกับผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานอื่นด้วย ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะบูรณาการการทำงานร่วมกัน แล้วก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จผลมากยิ่งขึ้นครับ
สิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วมหลักสูตรนี้ก็คือการได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ต่างๆ กับวิทยากรที่มีความรู้มีประสบการณ์ในด้านของเทคโนโลยี Digital มาถ่ายทอดให้กับพวกเรา และสามารถนำไปผลักดันให้กับบุคลากรในหน่วยงาน สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการทำงานและการให้บริการกับประชาชน โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ